ทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่ง
อืม
ส่งร้านค้าก็มี แล้วก็ส่งให้กับอ่าลูกค้าที่เขาซื้อกับเราผืนสองผืนก็ส่งค่ะ
อ๋อ อืม
เพจสอเจริญประมงค่ะ
ส.เจริญประมงติ ทางนี้ก็จังหวัดหนึ่งทางนั้นก็จังหวัดหนึ่งทางนั้นก็จังหวัดหนึ่งครับ
ครับ เขาเอิ้นสะดุ้งเรดาร์ตัวนี้
นี่บ่เอ้าคือว่าจั่งซั้น
ครับ
ว่ามันเป็นแนวใดเขาคือใช้เขาคือมักใช้กันก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ ผมสงสัยผมเราก็เคยเห็นครับ เทื่อแรกในชีวิตคือกันครับ ที่
ของเสบา
เห็นสะดุ้งสีดำครับ สวัสดีครับ สาระดีโอครับผม มื้อนี้ก็ฝนตกฝนลงหลายครับ ก็เลยแบบว่า เห็นพี่น้องได้ปลาหลายนะ บัดห่าพี่น้องอยากได้สะดุ้ง อยากได้อุปกรณ์หาปลานะ ก็เลยพามาเบิ่งร้านขายสะดุ้งพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านบกครับ บ้านบก อำเภออิหยังจักอย่างนี่ล่ะ เดี๋ยวผมไปถามเพิ่นซะก่อนครับ เพราะว่าผมก็บ่รู้จักคือกันครับ รู้แต่เพิ่นบอกว่าบ้านบก บ้านบกครับ ถามเขามาเรื่อยเรื่อยแต่ผมก็เคยมาถ่ายแล้วคลิปหนึ่ง มื้อนี้ก็หลงทางอีก ถามเขามาอีกมื้อนี้ <laughs> มันโดนแล้วครับมาถ่ายแต่โดน มื้อนี้ก็เลยสิมาเบิ่งครับ บัดห่าอยากได้จักด่างหนึ่งครับ นี่ครับใครสนใจครับ ส.เจริญประมงพู้นเดะ สะดุ้งแหอวนเอ็นตาข่ายเพิ่นว่า อุปกรณ์การประมงทุกชนิด ป๊าด สะดุ้งอิหยังคือใหญ่กะด้อกะเดี้ย เย็บสองคนสามคนช่วยกัน
เออ แล้วเรากับประธาน
อู้พู้น แอบคักพี่น้องเอ้ย ป๊าดแบบเซียนครับพู้น ฟึบฟับฟึบฟับพู้น เดี๋ยวหยุดหยุดเฮ็ดช้าช้าดู อืม มันก็สิมัดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
บ่รูดบ่หยังตั่ว
บ่จ้ะ
เจ้าคือรู้เจ้าเคยไปตึกอยู่บ่
หลายๆแล้วโป๊ข้อยเซียนตึกปลาเด้อ
เอ้ย จักแม่นจักบ่ เบิ่งหน้าตาแล้วบ่คือเว้ย <laughs> บ่
ปกติปกติคอยมาเห็นงานเป็นผู้เลยสิ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าตาแล้วบ่เป็นตาหมานพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พู้นผู้มันสิหมานมันนั่งอยู่พู้น <laughs> เฮ็ดอ้ามต้ามอยู่
แล้วคนตึกไม้คนอันทักกินเนาะมันจะมาแต่คนทักอยู่เลยอะ
เออ อืม โอ้ แบบใหญ่เลยจักศอกครับนี่
แม่ละชอบ
ป๊าด สั่งไปเฮ็ดหยังกับปลาสลามบ่ กะด้อกะเดี้ย
มื้อนี้มันขึ้นเลยตกทางในมื้อนี้
บ่ อ๋อ ฝน ฝนตกก็เลยมาตอกในร่ม เฮ็ดในร่ม
ครับมันตอนใหญ่กระดุงใหญ่เป็นเม็ดตรงตอนบ่ายออกทางนอกมีเสือกแดงพร้อมข้าวเสือกแดง
อืม บ่ ธุร ธุรกิจครอบครัวเขานี่ตอกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็เฮ็ดช่วยกันครับ ถักขอบมัน อันนี้เขาเอิ้นหยังเกาะ ขอบบ่ เฮ็ดขอบมันบ่
ครับตัวนี้บอก
นี่แหมครับนี่
ครับครับ
ขึ้นขอบมันบ่
ข้าวสะดุ้งเขาข้าวมัน
ข้าวสะดุ้ง
มักข้าวเสียกมักข้าวในร่อนแบบนี้ก็
นี่ครับ ข้าวอืม ข้าวขาวข้าวดำข้าวแล้วแต่เนาะ
ครับข้าวขาวข้าวดำได้เบิด
แล้วแต่ผู้มักครับ
ครับอ่านเบิดคู่ข้าวนะครับ
เออบ่ต้องห่วงครับหมานเบิดครับสะดุ้งร้านนี้
แต่ว่าตามตามกระแสเป็นบางโซน
ส.เจริญประมงบางโซนเนาะ
ครับบางโซนมักข้าวดำบ่เอาเลยได้ข้าวขาวบางโซน
เออ บ่เอาเลยนะบางคนบ่เอาเลยนะแล้วก็ซอกก็ต้องคืบให้เพิ่นพร้อมเดะ
ครับ บางคนก็เอา ครับครับครับนี่ขนาดหกศอกเลยนี่มันจะเป็นหกศอกคืบเลยเห็ดเพื่อขนาดธรรมดา
อืม เนาะ อ๋อเฮ็ดเฮ็ดเผื่อไว้บัดหาเขาสั่งแล้ว
ถ้าเป็นพิเศษนี่แห้งทุ่งอันนี้กระดุมธรรมดานี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งผมกลางมันติทุ่งพอดีพองามมานะ
อืม แม่นบ่
ถ้าเป็นพิเศษคือ
อันอันอันนี้พิเศษอยู่บ่ครับนี่
ข้าวตัวผู้พิเศษตัวใหญ่ตัวนี้ธรรมดา
อืมธรรมดาโอ้ตัวตัวใหญ่นี่พิเศษ
ธรรมดาบางคนบาง บางคน
โอ้สวัสดีครับอิหยังคั่น
สวัสดีค่ะ อันนี้คือถักสำเร็จมาแล้วค่ะ
โอ้ยด่างสะดุ้งพี่น้องเอ้ย
ด่างสะดุ้ง
พู้นล่ะ
ด่างคนงามมาเรียบร้อยแล้ว
เออ ป๊าดเซียนพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ว่าว่าจะเป็นพื้นกระดุมทักเทือละตาไหน
อืมเจ้าสอดถูกอยู่บ่นั่นดู
จ้ะ
มืออาชีพได้หาด่างก็ได้มืออาชีพได้
โอ้ แม่นเจ้าสอดข้ามอยู่บ่นี่หือ
สอบทุกตาจ้ะ
ป๊าดกระดอกกระเดี้ยพี่น้องเอ้ยสอดคู่ตาถอยถอยถอยก่อนจักหน่อยอู้ยนี่บ่มีหม้องฟิวครับพี่น้องเอ้ย สอดคู่ตาครับ ใส่ทางนี้เด้ โอ้ แม่ใหญ่จ่อยครับตัวนี้
<laughs> ตึกป่ามานเด้อไปจนเป็นไข้ผู้ใด
โอ้ยจักแม่นจักบ่ข้าวน้ำท่าปลาบ่กินแล้วเนาะตึกแต่ปลาจ่อยหมดพี่น้องเอ้ยอืม
ผู้นึงอัน
อืม
มากก็ได้เลยใช่
ผู้นึงหักไข้แล้ว
บ่ ตึกปลาหลายบ่เออ
ไปตึกป่าปลาขึ้น
ว่างหั้นนี่ปลาขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็เอาใน playlist ปลาขึ้นถือว่าอยู่ในช่วงปลาขึ้นครับ ก็เลยพามาเบิ่งยกยอยกสะดุ้งครับบัดหาได้จักผืนครับ จักหกศอกน้อยๆเมื่อไว้พอได้แก้ขัดพอได้อาจจะถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งครับ
ขึ้นมาหน้าโอ้ย
รู้สึกว่าไข้ๆขึ้นจักหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ เป็น
ทำงานทำงานหนักค่ะ
เป็นเป็นจั่งใดมีน้องแล้วบ่หรือจั่งใด
จ้ะ
ว่าแล้วโอ้อันอันนี้
แห้งหมานแห้งหมานไม่หมานเห็ด
อันนี้นี่ อันนี้นี่บ่ทันได้เบิดครับนี่ ออกแล้วคนหนึ่งก็บ่ทันได้เบิดครับ
ยังเหลืออีกคนนึง
ยังเหลือ
ตาย
โอ้นี่ครับสะดุ้งอุ้ยอันนี้ก็แม่นเลยบ่นี่
ใช่ค่ะแปดเม็ดก็มีนะพี่
ป๊าดกระดอกกระเดี้ย
อันนั้นเตรียมส่ง อันนี้สิบเจ็ดศอกพิเศษ
โอ้สิบเจ็ดศอกพิเศษส่งไสนี่
สี่ท่า
อันนี้
ศรีธาตุโอ้อุดรธานี
ครับ
ค่ะเขื่อนลำปาวค่ะ
โอ้จัดส่งทั่วประเทศครับนี่
แต่
อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังครับนี่
ยังตำแหน่ง ภาคกลางค่ะ
อ๋อทักกลางนี่คือปะต่อนั่นบ่
ต่อให้มันเป็นพื้นใหญ่แบบนี้นะต่อมองกลางมันนะ
อ๋อ ต่อให้ผืนใหญ่เนาะ เพราะว่าสะดุ้งมันมามันก็บ่ได้ผืนใหญ่เนาะเรามาเราก็ต้องต่อเนาะ นี่ล่ะครับโอ้ย
ส่วนอันนี้เป็นสองชั้น
อืม
สะดุ้งสองป่านนี่
สองชั้น อ๋อสองปาดปาด
แม่น
ทางในก็อันน้อยทางนอกก็อันใหญ่ห่าง
แม่น แม่นจ้ะ ตัวนี้สองชั้นพิเศษ
อืม
แดงแดงแดง เรียน
อันนี้ส่วนมากเจ้าส่งร้านค้าเบิดเลยแม่นบ่
อ่ามีทั้งสองแบบค่ะ ทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่ง
อืม
ส่งร้านค้าก็มี แล้วก็ส่งให้กับอ่าลูกค้าที่เขาซื้อกับเราผืนสองผืนก็ส่งค่ะ
อ๋อ อืม
อ่าร้านค้าทั่วภาคอีสานจ้ะ
บ่
อุดร ขอนแก่น โคราช
อ๋อ ส่วนส่วนมากจะเป็นอีสานเราเนาะ
กาฬสินธุ์ มุกดาหารจ้ะก็
อืม
ส่งเบิด
อืม
ถ้าเป็นร้านค้าเขาก็ส่ง
คันแม่นว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคหยังมาสั่งก็ได้ล่ะวะ
ได้จ้ะ เพราะว่าลูกค้าที่ที่เป็นลูกค้าทางเพจอะก็มีค่ะ
แต่ อืม
ที่เป็นภาคใต้ภาคเหนืออะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ขายสะดวกทางเพจกับทางเพจ แต่ว่าร้านค้าที่เกิดแบบร้านค้าที่เอาตลอดเอาประจำก็จะเป็นก็จะเป็นรถออกส่งค่ะ ที่เอาพูดแต่แรกเลยที่เรายังบ่ได้เฮ็ดออนไลน์
อา อ๋อ ซุมื้อนี้ก็เริ่มมีออนไลน์แล้ววะ
แม่น
ขายออนไลน์
แม่นจ้ะเริ่มมีออนไลน์เราก็
เพจนี่คือเพจเฟซบุ๊กเนาะที่ว่าหั้นบ่
แม่นจ้ะเพจส.เจริญประมงค่ะ
ส.เจริญประมงติ อืม
ผืนสองผืนขายเบิด หรือว่าอยากให้ต้องการทำแบบให้เราทำแบบไหน
อา
ต้องการให้เราเฮ็ดไซส์ใดไซส์ที่ต้องการ
อา
หรือแบบใดแบบใดสามารถสั่งได้เบิดเลยค่ะ
อา
เพราะว่าเราก็เฮ็ดเฮ็ดตามให้ได้
อา ความถี่ ความห่าง ความน้อยความกว้าง
แม่น
ความโถง ความตึง ได้เบิดคุแนว
แม่นค่ะได้เบิด เพราะว่าลูกค้าก็มีหลายคนได้บางคนก็บ่มักพิเศษ บางคนก็มักพิเศษ
อา
คำว่าพิเศษก็คือจะจะท้องหย่อนค่ะ แต่บางคนก็บ่เอาเด้อเอาปลายากแบบนี้
อา
มานอยู่แต่เอาปลายากเราก็เฮ็ดให้ได้เบิด
อืม
มันก็เลยมีทั้งพิเศษและธรรมดา
อันนั้นสมมุติว่าบ้านเรานี่ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้มีโอนมีหยังสามารถจ่ายจั่งใดหนิ
อ๋อ ก็มีเก็บปลายทางค่ะ เก็บปลายทางก็สิบวกเพิ่มเจ็ดสิบบาท
อืม
เป็นหยังคือบวกเพิ่มหลาย เพราะว่าตอนที่จอยส่งเก็บปลายทางน่ะ คือยอดเท่าไหร่ขนส่งมันหักตามเปอร์เซ็นต์ต่างหาก ก็คือเก็บให้ขนส่งว่าง่ายๆ
อื มอ๋อ เก็บให้เขา
แม่น
มันมัน มันเป็นราคาขนส่งที่เขาเรียกเก็บ บ่ได้
แม่นเขาเรียกเก็บ
บ่ได้นี่กับเราเนาะ อ๋อ
ตามยอดเงินแบบนี้นะแต่
แพ็กแล้วครับนี่ เป็นแพ็กเป็นแพ็กจักหน่อยก็สิเตรียมส่งเลยบัดนี้เนาะ
ครับเตรียมส่งแล้วครับนี่
เตรียมส่งแล้วบ่นี่
แพ็คครับ
โอ้
อยู่ทั้งในห้องก็จัดไปต่างจังหวัดพอ
โอ้ในห้องอีกต่างหาก
ไม่
ป๊อด
ไม่ได้มาเบิ่ง
มีเบิดคุซอกคุมุมพี่น้องเอ้ย
จัดยายไว้
อู้ยเพิ่นเอิ้นไปเบิ่งบัดนี้ ตายแล้ว โอ้ ปู๊ด
ยายไว้
ว่าแต่
ยายไว้
โอ้ยอันนี้คือ
เตรียมเตรียมส่งแล้ว
บ่ ของแต่ละจังหวัดแต่ละร้านแต่ละร้านติ
ครับแต่ละจังหวัดแต่ละร้านแต่ละร้าน
อืม ทางนี้ก็จังหวัดหนึ่งทางนั้นก็จังหวัดหนึ่งทางนั้นก็จังหวัดหนึ่งครับ
ครับ ครับ
โอ้ จังหวัดหนึ่งก็บ่แม่นน้อยน้อยร้านเด้อเบิ่งแล้วขายดีเนาะ
ครับมันมันหลายร้านนะนะครับ
อืม อืม นี่ครับ เออ สีมันคือแตกต่างกันแล้วแต่เนื้อมันบ่
ตัวนั้นเรือใบครับแล้วแล้วแต่รุ่นมันเอ็นยี่สิบ
อ๋อ
สองเซน
บางเทื่อเอ็น
พัน
เอ็นนี่อาจจะสีซีดลงมา เอ็นนี่จะสีเข้มสีหยังจั่งซี้บ่
ครับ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 มันสิบ่คือกันแตกต่างกัน
อ๋อบ่คือกันแตกต่างกัน แต่ว่าก็ออกฟ้าฟ้าเบิดเนาะ
ครับผม
ยามไปลงน้ำก็สีเดียวกันเบิดคือเก่า
สีเดียวกันเบิด
<laughs>
บางคนก็บ่มักสีได้
เนาะ
สีเข้มที่จริงมันลงน้ำก็สีเดียวกันบ่มีปัญหาครับ
อ๋อ สีเดียวกันแบบเดียวกันเบิดเนาะ
แบบเดียวกัน
<chuckles>
คือยกตัวอย่างเดียวข้าวดำข้าวขาวนี่นะต้องต้องเฮ็ดตามกระแสคือผมว่าล่ะ
เพิ่นนี่ก็ อา
บางคนไปโซนทางสู้ทางอย่างบ่มักได้คือโซนฝั่งลาวนี่ต้องขาวดำอย่างเดียว
อา อา อ๋อ
ครับมันเป็นนี่ดอก
อ๋อ แล้วแต่ผู้มักผู้หมานเพิ่นถือเนาะ จั่งซี้เนาะ
ครับเพิ่นถือเพิ่นถือ
เอาง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย
นี่
ก็ความสบายใจครับ ผู้ใดแบบว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็สุดท้ายแล้วความสบายใจเพิ่นว่าอือ
ครับ แม่นความครับ
เราก็เฮ็ดตามลูกค้าบอกลูกค้าสั่งตามความอันนั้นเนาะ
ครับผมครับ
นิยมของเขา อืม โอ้ อิหยังนี่
อันนี้จะเป็นสีดำค่ะ
โอ้ สีดำเนาะที่เห็นอยู่ร้านน่ะเนาะ
จ้ะ
อืม อยู่ร้านเจ้าก็มีขายแม่นบ่นี่
มี
อันนี้ร้านเพิ่นก็สิอยู่อันนั้นเด้ครับ
อยู่ร้านค่อยมีสองปาก
อยู่เชียงเครือ ข้างอนามัยเชียงเครือเนาะ โรงพยาบาล
แม่นจ้ะ
ส่งเสริมสุขภาพตำบลเชียงเครือ
ติดอนามัยเชียงเครือ
เออ หลังสีเหลืองๆนั่นล่ะครับบ้านเพิ่น นั่นล่ะ ร้านเพิ่นก็อยู่ในนั้นนะครับ ถ้าผู้พี่น้องอยู่ใกล้ก็แวะซื้อหากันได้ครับโอ้
คุณแจ็คคุณแจ็คจับแม่
สีดำ
คุณแจ็ค
เออ มันก็งามอีกแบบหนึ่งเลยเนาะ
งามมันกระเพงกว่า
อืม สองเซนครึ่งบ่นี่หรือสองเซน
สองเซน
สองเซนพอดี
เป็นเบอร์ยี่สิบ
บางคนก็มักสีดำไปนี่เบอร์คนมันก็จะตามกระแสที่ผมเว้านะ
เออ เออ เนาะ
แต่ก่อนผู้ใดบ่ได้เขาเอิ้นสะดุ้งเรดาร์ตัวนี้
มีคุแนว นี่บ่
ครับ
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
เอาคาสีดำเลยสีดำคือเรดาร์ใส่นกนะ
อ๋อ <chuckles> อ๋อ
เดี๋ยวเลยได้
เลยเอิ้นสะดุ้งเรดาร์ที่เขาไปกางใส่นกอะ
บ่ครับอันนี้ตึกป่าอันนี้
เนื้อเดียวกันบ่ครับที่ไปกางใส่นก
บ่บ่บ่ตัวนั้นนิ่มกว่าเป็นเป็นไนลอนตัวนั้น
อ๋อที่กางใส่นกก็เป็นไนลอน
ครับอันนี้เป็นเอ็น
อันนี้เป็นเอ็นไว้สำหรับตึกปลา
ครับสำหรับตึกป่า
คนละแบบพี่น้องเอ้ย
สมัยตะกี้ผู้ใดบ่ได้แล้วห้องมาให้
<chuckles> นี่ครับพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดรู้ว่ามันเป็นแนวใดเขาคือใช้เขาคือมักใช้กันก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ ผมสงสัยผมเราก็เคยเห็นครับ เทื่อแรกในชีวิตคือกันครับ ที่
ห้องเสื้อผ้า
เห็นสะดุ้งสีดำครับ
ทีนี้ว่าว่ามันคล้องเหรอวะ
แถวนี้เพิ่นสิบอกว่าถ้าเกิดว่ามานำกันนี่เพิ่นสิว่ามานำเดียวเนาะแถวนี้เนาะ
ครับนี่ มาเดียวมาเดียวอันนี้ก็เป็นรุ่นมีทุนนี่
เอออ๋อ นี่มีทุน
พวกสองเซน
อืม
สองเซนฮอตฮอตสิบสี่เซนชูไว้
อยู่นี่นี่เรือใบทั้งหมดอยู่บ่ครับนี่
ครับเรือไปทั้งหมดครับ
โอ้
รุ่นแบบนี้แหละกำธรรมดานี่แบบแบบมีทุนอันนี้กำธรรมดานี่ยกย่างไส้สามเซนครึ่งสามสิบตาแบบนี้
อืม อา อันนี้คือกำธรรมดา
เป็นกำธรรมดากำน้อยธรรมดา
จักเมตรครับ สามสิบ เมตร
ครับประมาณ
สามเซนครึ่ง
ครับมันก็จะยาวกว่านั้นอยู่ดอกอันนี้เขาสร้างโรงงานเขาโทษมันจะเป็นโลโก้ของโรงงาน
ครับ ครับผม อันนี้คือเขาเฮ็ดสำเร็จมาเลยแม่นบ่ตัวพวกนี้
ซื้อเนื้ออวนมาแบบนี้
อ๋อ
แล้วผมไปสู้เอาแบบนี้ผม
ไปสู้เอา สู้เองนี่
ผม ขับผมมีลูกน้องสู้อยู่
โอ้
บนบได้เอามาเบิดแผ่นแต่โรงงานเอาเอาแต่เนื้อมองมาแบบนี้ครับ
บ่ เอาเนื้อมองมาแต่ว่าหากเป็นเรือใบของเขา
ครับ เป็นเรือใบของเขาขายขายตามมันโลโก้เรือใบเลยบัวกับบางคนกันนี่แหละมักชอบยายบัวยายไหมแต่ที่จริงเป็นโครงตาเรือใบมันนิ่มนิ่มคุย่างอยู่แล้วเอ็นง่ายก็มีได้พวกเอ็นง่าย
อืม ใยบัว
สู้ไว้ยกตัวอย่าง เอ็นใหญ่แบบนี้ สู้สู้บุใส่ป้อมนี่
อ๋อ อันนี้ก็ตาข่ายกันมองคือกัน
เป็น อันนี้มองคือการได้สู้กำใหญ่เลยนี่
อืม
เป็นเป็นไซส์ไอ้ สิบสองเส้นห้าสิบตา
อืม
หัวพื้นกำมันก็มีมีหัวร้อยตา ส่วนมากบางคนผัดเสียไปสู้เองนะ
อืม แม่นๆ
มักมักข้าวใหญ่ข้าวน้อย
แม่นครับ
นอกจากเขาขี้ข้านสู้แล้วก็โทรมาสั่งเขาสู้ให้มักข้าวเบอร์นั้นเบอร์นี้เด้อข้าวบนข้าวล่างมักใส่ทุนมักบ่ใส่ทุนก็เฮ็ดให้ได้เบิด
อืม อ๋ออันนี้ อ๋อโอ้
อันนี้คือพนักงานแพ็คนะคะเฮียแพ็คเอง แล้วก็พนักงานเข้ากีบ
โอ้ ย อันนี้คือเตรียมแล้วแม่นบ่นี่
เตรียมแพ็คส่ง
จักหน่อยก็แพ็กเข้าถุงก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ใช้การได้
ยังไงคะ
แบนแบนอีกได้แบนแบนข้าวข้าวหูสั้นอีก เจ็ดเส้นหูเราอ่ะ
นี่ๆๆ อี๋ บ่ว่าน้อยบ่ว่าใหญ่สิมีสิบผืนทั้งหมดเนาะ แพ็กละสิบผืนขนาดราคาก็สอบถามเพิ่นได้ครับ ส.เจริญประมงครับนี่ เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นย่างง้มๆอยู่ หลบไปหลบมาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ สุดยอดขนาดครับ มาเห็นแล้วก็ นี่แหละครับเขาบอกว่าอลังการบานเพอเวอร์เขาว่า อืม มีแต่สะดุ้งครับ สะดุ้งกับพวก มองครับ มองหรือว่าตาข่ายดักปลาครับ โอ้ นี่ครับ แบบพิเศษสองชั้นครับนี่มันสิโถงๆครับนี่ ถืกปลานี่หมานขนาดเดะนี่ เพราะว่าปลาเต้นบ่ออกพี่น้องเอ้ย พู้นปิดคลิปพอดีเพิ่นนั่งกินข้าวพี่น้องเอ้ย บ่แปลกใจครับ เจ้าของร้านอุดมสมบูรณ์ขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ ผมก็ได้เท่าใดนี่ สองเซนหกศอก เอ สิบห้าครับนี่พอดี หกศอกไปใส่กับสะดุ้งน้อยครับ เดี๋ยวสิไปตึกให้ทุกคนเบิ่งครับ ถ้ามีโอกาสคลายเครียดครับ เอากินแม้ โอ
คืนเจ้าเนาะ
้ <laughs> อื้อ
อืม
แซ่บขนาดครับ
ปลาก็จะเอามาฝาก
อื้อบะ ปลาสะดุ้งอะ
อืม
อื้อ นี่ปลาอิหยัง อู้ บัง กะด้อกะเดี้ย
ปลาสูตร
หือ
ปลาสูตรตัวนี้
ปลาสูตร
อืมพี่แอนสะดุ้งเลยค่ะ
ภาษาไทยภาษาไทยเขาว่าหยัง ภาษาไทยเขาว่าหยัง
บ่ฮู้คือ
<laughs>
ปลาสู
ปลา
ไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอสมควร พอหอมปากหอมคอครับ ได้แล้วครับ ไอ้สองเซนหกศอก เอ็น สิบห้า ครับ เอ็น สิบห้า ก็ ปิดคลิปครับบัดนี้ ขอบคุณทุกคนครับ ที่เข้ามาเบิ่งครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ที่อย่าลืมครับ เอ้ย อย่าลืมครับ ที่สำคัญ ส.เจริญประมงครับ ผู้ใดอยากได้ ด่างสะดุ้ง อยากได้ ไอ้พวกตาข่ายนะ อุปกรณ์หาปลานะ พวกตาข่ายดักปลานะครับ ก็ไปเบิ่งในเพจเพิ่นได้ครับ เฟซบุ๊ค ครับ ส.เจริญประมงครับ ไป ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอ้าแล้วบ่กินเลยบัดนี้ผู้สาวบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย
คือแล้วเนาะ
เขินเลยบัดนี้
เคยเข้าเคยเข้าปัญญา
เออคือเขาปัญ้ญา
เอ ย
เลี้ยงผู้บ่าวเลี้ยงบ่ได้เนาะน้องจ๋า
เออ นี่เบิ่งมัน
อาย โอ้ยเขิน